จะหนีบเขาจะหนีบเหยื่อเนี่ยทีละ2ตัวเลยนี่เห็นไหม ก็เอาใส่
ยัง
ป่าช่วย
Nakhun Review กักกุง
นี่เด็กๆเขามีกิจกรรมเยอะแยะนะ อันนี้เขามี ตกกุ้งด้วยนะ ดูดิ นี่เขามานั่งตกกุ้งกัน ครับดูดนมด้วยนะ ดูดิ ให้นมปลาคาร์ฟดีกว่ามา น้องคุณก็มาให้นมปลาคาร์ฟก่อนนะ นี่ดูดใหญ่เลย ก็ดูดเอาอะไรอะเนี่ย <laughs> ไม่มีแต่น้ำ น้องคุณ อะไรอ่ะ เออ จุนปลาคาร์ฟ
ขวดนี้เหรอเขานึกว่ามันหมดแล้ว
เออมันมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ดูดิดูดิ ดูอะไรกันวะ
เหยื่อนมอยู่
พี่มิวตกกุ้งนะ พี่มิวตกกุ้ง
บ้า
มันจะ อ้าวเข้าแล้วเหรอ เฮ้ย
ไม่ได้กินหนีบ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
มีน้ำด้วย มีน้ำอ่ะ
หมดแล้วเอามาคืน
ป่ะ
นี่พี่มิวตกได้กี่ตัวแล้ววะ
สามตัวแล้ว
อุ้ยเยอะนะเนี่ยอุ้ยเยอะแยะเลยพี่มิว
โอ้ยสามตัวเก๋สามตัว
ไหนดูดิ นี่เหรอ เนี่ย
ถือไปเยอะทำไม
เออไปเลี้ยงเหรอ
ใช่
คุณแน่ใจนะว่าคุณจะไม่กินมันน่ะ <laughs> คุณแน่ใจไหมว่าคุณจะไม่กินมันเนี่ย นี่พี่มิวตกได้อีกแล้วนะแม่เกดบอกนี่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  พี่มิวทำไมตกง่ายจังเลยอะพี่มิว
สัญญา
มันเกาะไง
เหรอ พี่มิวตกกุ้ง
ไอ้นี่มันจะมีรางวัลให้ไง
พี่มิวตกกุ้งอะน้องคุณนั่งดูพี่มิวตกกุ้ง นี่นี่นี่
ได้กี่ตัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
ไม่รู้ ไปนับดูดิ
ได้กี่ตัวแล้ว
ในแก้วอะนับดูดิ
โอ้
เนี่ยในแก้วนี่ไงเขาใส่แก้ว
ย เสื้อยี ดีหน้าตุนตุนเลย
เออเกือบติดหน้าจุนจุนเลย
4 นาทีไง
Here, take this and then
พี่มิวตกอีกแล้วนี่ได้อีกแล้วนี่พี่มิวโอ้เมื่อกี้เกือบได้2ตัวติดกันน่ะ โอ้ย นี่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  เออมิวมันเก่งนะมันล่อให้กุ้งมันหนีบอ่ะ
ใครตกอะใครตกกันเหมือนกันแต่ไอ้คนรอให้คนตกเลย
นี่พี่มิวเก่งนะเขาล่อให้กุ้งหนีบอ่ะนะเนี่ยคือเขาจะมีเวลาให้ตก หมดเวลาแล้วเนี่ย
4 ชิ้นค่ะ
4ชิ้น
มิวไปแลก
ถ้าตกได้นะเขาก็จะในเวลาได้กี่อันนะเขาก็จะมีให้เลือกของเล่น
ไม่ทราบเลยเหรอ
ให้4ชิ้น
บอกพี่เขาบอก โอเค
ให้ 4ชิ้นนะเนี่ยจะมีของเล่น มีของเล่นให้เลือกเดี๋ยวน้องคุณอยากตกมั่งแน่เลย ใจเย็นๆ
ให้น้องก็ได้ค่ะจับกระดาษไว้เดี๋ยว
ป๋าจับกระดาษไว้ให้น้อง
อะไรบอกไหนจะเอาไหน เดี๋ยวยางดึงให้เดี๋ยวยางดึงให้
นี่นะคือพี่มิวนะตกกุ้งได้นะ4ตัว4 คะแนนเขาก็ให้
เอาไว้มาจับ
เออ น้องคุณตักมั่งแล้วนะนี่ป๋าพาน้องคุณตัก ได้แล้ว คุณต้องใจเย็นๆให้เขาเกาะก่อนให้เขาเกาะก่อน
ต้องลาก ต้องลากอย่างนี้ ต้องลากอย่างนี้ลากอย่างนี้
นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ได้แล้ว ได้นะ เนี่ยล่อเขาให้เขาเกาะก่อนลูกให้เขาเกาะก่อนหนูค่อยๆยกขึ้น ให้เขาเกาะแน่นๆก่อน
ต้องลากกันแหละ ลาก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 เรื่อยๆเรื่อยๆเกาะดึงขึ้นค่อยๆดึงขึ้นค่อยๆดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
นี่ไงเกาะแล้ว ช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย อ่ะเขย่าหน่อยหน่อย ลงแล้วนี่โอ้
ค่อยลากค่อยลาก
โห
ยกขึ้นคุณก็ยกขึ้น
ยกขึ้นค่อยๆลากมาใส่แก้ว ทำเอง
ลากเรื่อย
ยาแล้วเหรอ
ยัง
เขา
ดึงขึ้น
มีกำหนดสีไหมป๋าต้องตัวไหนบ้างอะไร
ไม่มีนับเองไม่ได้กรอบเงินอย่างเดียว
เหรอ
จับยกขึ้น โอเค
นี่เก่งแล้วนะทำเองแล้วนะอ้วนนะ นี่นะเด็กๆเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะเหมือนกันนะถึงวันที่11นะ เนี่ยคุณแม่เลยพา มาเที่ยวดูเขาวงกตแล้วก็เขาจะมีกิจกรรมรอบๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะนะ จะหนีบเขาจะหนีบเหยื่อเนี่ยทีละ2ตัวเลยนี่เห็นไหม ก็เอาใส่
ยัง
ป่าช่วย ตัวนะเด็กๆดู3ตัวแล้วอ่ะลอง3ตัว โอ้3ตัวเลยอ่ะดูสิทุกคน
อะไรอ่ะ
ได้ตา
หมดเวลาแล้วพี่เขาก็จะนับนะ นับนะ ได้กี่ตัวนะ มันเกาะทีละ2ตัว3ตัวพี่มิวคะ
มันรวมกันเลยตอนนี้ ได้
อ่า
ตอนนี้น้องได้เหมือนกันได้
พี่มิวแนะนำน้องหน่อย คุณ
โอเคน้องอะไรมีชื่อ
น้องคุณเนี่ยพี่มิวเขาแนะนำอะไรอ่ะแนะนำกันนี้ว่าเอาของเล่นอะไรมั่งอ่ะ
แมงสาบไปเนี่ย
เอาอะไรมั่งอ่ะของเล่นเอาอะไรมั่งอ่ะ
อะไรบ้าง
แมงสาบ
แมงสาบนี่นะ
อ๋อแมงสาบ
แมงสาบมันหนู
แมงสาบ
เอาแมงสาบกับติดลาบูบู
มีลาบูบูด้วยเหรออ๋อติ๊กเกอร์
นี่ เออ
ลาบูบู
แล้วก็แมงสาบแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็แมงสาบ
สาบได้ไงล่ะ
ไหนตัวไหน ตัวนี้ตาแดงเหรอ เขาตาแดงไอ้ตัวนี้ลอดหน้าออกมาข้างนอกด้วยอ่ะ
เข้มเลย
หน้าเหมือนเต้าหู้ไหม อันนี้เขาเป็นพี่ หน้าเหมือนเต้าหู้เลยนะ นู่นกระต่ายเด็กๆไดโนเสาร์ออกเดินทางแล้ว นี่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 น้องคุณจับแน่นๆนะ ไดโนเสาร์ขยับไม่ค่อยไหวแล้วเขาน่าจะหนักน้องคุณนะนี่ ดูหน้าพี่มิวดิ เออทำไมนะ อ่ะ พี่มิวโบกมือหน่อยดีพี่มิว ตื่นเต้นหน่อยดี ทำหน้าตื่นเต้นหน่อยเออทำหน้าตื่นเต้นหน่อยทำหน้าไรอารมณ์มาก เดินไปแล้ว นู่น เดินไปแล้วเดินไปร้านจระเข้ปิ้งนะเห็นไหมจระเข้ปิ้งนะเด็กๆอันนี้เบบีนอนหลับ อันนี้ไงเบบีน้อยเนี่ย
สามารถอุ้มน้องถ่ายรูปได้นะครับมี10 บาทเท่านั้น
โล2 โล จับหาง คุณสนใจ
อุ้มมา
อย่าไปดึงหางน้องแรงเดี๋ยวน้องเจ็บลูก ดูสิลูกเต่าเยอะแยะเลยลูกเต่าสุกาต้าตัวน้อยนะดูดิ น่ารักอ่ะ ตัวอะไรน่ากลัวจังเลยอันนี้ลายเหมือนที่บ้านเราเจอเลยอ่ะหน้าบ้าน น่ากลัวจังเลย หนูแฮมสเตอร์ดูดิน้องน่ารักอ่ะอุ้ยน้องเล่นด้วยอ่ะ เออเนี่ยอันนี้คุณแม่เคยเลี้ยงนะเจ๊เจ๊เคยเลี้ยงตอนเด็กๆอ่ะ น้องคุณชอบมากเลย น้องคุณว่าน้องน่ารักดูสิ น้องน่ารักอ่ะนี่เขามีแสดง ป้อนสุกชีสโอ้ ไม่กัดหรอกเขาตัวเล็ก ฟันเขาเล็กเขาเป็นลูกหนูเป็นเบบีจ้ะ ดูตัวนั้นดีนอนเป็นก้อนเลยดูดิมาก อ่ะสนุกละ มีความสุขวันนี้ได้มาเจออะไรแปลกๆแบบนี้ <laughs> กลับกันแล้ว นี่นะ
ระวังนะระวังมันเจ็บ
หลังจากที่นะคุณไปผจญภัยเขาวงกตมานะที่ซีคอนนะ ไปตกกุ้งได้ของรางวัลเป็นไฟเย็นดูสิดูน้องคุณเล่นไฟเย็นนี่อันนี้คือ ป่าป่าอยู่ด้วยนะป่าป่าดูแลด้วยนะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะเด็กๆเนี่ยเพราะมันเป็นไฟนะนี่ไฟเย็น น้องคุณชอบมากเลยบอกว่าสวยอ้าวหมดแล้วโอ้อย่าจับลูกเด็กสนุกไหมวันนี้สนุกไหมจระเข้ต่อยมวย สนุกไหม สนุกไหมเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินแก้เหนื่อยกันก่อนนะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายจระเข้ต่อยมวยอยู่ข้างหลัง
จะด้วยนะ อยู่ด้วยนะบ๊ายบาย